วันนี้ช่างอารมณ์ดีจังเลย อะไรอ่ะ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยผมที เสียงใครอ่ะ โมช่วยผมด้วยผมกำลังจะตกลงบ้า โอ้ผมมีชีวิตรอดอยู่ โอ้ยเจ้าหนุ่มเอ้ยพ่อหนุ่ม โอ้พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเป็นไงมั่งอ่ะโอ้ เท้าหักด้วย สงสัยจะต้องโยนยาไปใส่ยารักษาไปใส่เขาแล้วล่ะ โอ้ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมาก เฮ้ย พ่อหนุ่มมันเก็บอะไรมา อ๋อ น้อยแน่พ่อหนุ่ม ในเมื่อเจ้านั้น ฉันอุตส่าห์รักษาแกแต่แกกลับยิงฉันนั้น เพราะฉะนั้นแกตาย ย่อ วิ่งเล่นดีกว่า ลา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 